พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวเลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง พระเจ้าแห่งความรัก สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยครับ คุณผู้ฟังครับพระวจนะธรรมของพระเจ้าวันนี้เราจะมาศึกษากันต่อนะครับในพระธรรม2เธสะโลนิกาบทที่3นะครับ ซึ่งหัวเรื่องหลักของพระธรรมของพระเจ้าในตอนนี้พูดถึงความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ คุณผู้ฟังครับจากจุดนี้ผมอยากจะให้คุณผู้ฟังได้ลองคิดพิจารณาไปกับผมนะครับว่าเมื่อพูดคำว่าความรักเราทั้งหลายคงคิดว่าอ๋อความรักเราเข้าใจเรารู้จักกันเป็นอย่างดีแต่ลองให้แต่ละคนอธิบายให้ความหมายให้คำจำกัดความของความรักมาเราก็จะได้คำอธิบายของความรักนั้นมากมายกว้างขวางเลยนะครับซึ่งเหตุผลประการหนึ่งที่คนให้ความหมายให้คำจำกัดความของความรักแตกต่างกันไปอย่างกว้างขวางก็เพราะว่า ทุกคนมองความหมายของความรักตามสถานการณ์ตามมุมมองตามประสบการณ์ที่คนนั้นได้พบได้เจอมาเขาจึงได้อธิบายความรักตามความรู้สึกตามเหตุการณ์ตามบริบทของเขานะครับอย่างเช่นคนที่กำลังอกหักมาเขาก็จะอธิบายให้คำจำกัดความคำว่าความรักว่าความรักคือความทุกข์ความรักเหมือนยาขมใช่ไหมครับแต่ถ้าเราไปถามคนที่กำลังมีความสุขมีความสมหวังในความรักคนที่กำลังจะแต่งงานเขาก็จะบอกว่าความรักคือความหวังใจความรักคือความเข้าใจความรักคือสีชมพูอะไรแบบนี้นะครับคุณผู้ฟังครับแต่ถ้าเราลองไปถามคุณพ่อคุณแม่ที่ลูกของเขากำลังนอนป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลกำลังรอที่จะเปลี่ยนถ่ายอวัยวะสำคัญในร่างกายเราจะถามเขาว่าความรักคืออะไรคุณพ่อคุณแม่เหล่านั้นก็จะบอกว่าความรักคือการให้ความรักคือการเสียสละ ความรักคือการยอมตายเพื่อคนที่เรารัก คุณผู้ฟังครับที่เป็นอย่างนี้เพราะว่ามนุษย์เรามีอารมณ์มีความรู้สึกตามเหตุการณ์ต่างๆเราก็จะให้คำนิยามความรักไปต่างๆนานาตามสถานการณ์ของแต่ละบุคคลนะครับ ดังนั้นจึงเป็นเหตุผลประการหนึ่งที่ผมไม่อยากให้เราที่จะไปเจาะจงค้นหาว่าในพระคัมภีร์ได้มีการบันทึกคำว่าความรักเอาไว้กี่คำด้วยกันถึงแม้ว่าเราทั้งหลายจะรู้ว่าในพระคัมภีร์ทั้งหมดนั้นได้พูดถึงความรักของพระเจ้าพูดถึงความรักที่พระองค์ทรงมีต่อมนุษย์เราแต่ก็ไม่สามารถที่จะไประบุไปนับคำว่าความรักมีกี่คำในพระคัมภีร์นะครับ เพราะว่ามีการแปลมีการสังคายนาและมีการส่งต่อพระคัมภีร์มาหลายช่วงหลายภาษาหลายยุคหลายสมัยมีการขัดเกลาและก็ใช้คำศัพท์ที่แตกต่างกันไปเพื่อจะอธิบายความรักในเหตุการณ์ต่างๆกันนะครับแต่พอจะสรุปได้ดังนี้นะครับว่าคำว่าความรักได้มีบันทึกไว้ในพระคัมภีร์ฉบับคิงเจมส์อยู่310ครั้งนะครับ และได้มีการบันทึกไว้ในพระคัมภีร์ฉบับ New American Standard Bible อยู่จำนวน348ครั้งและได้มีการบันทึกไว้ในพระคัมภีร์ฉบับ NIV New International Version นะครับบันทึกไว้551ครั้งและในพระคัมภีร์ฉบับ New Revised Standard Version NRSV ได้มีการบันทึกไว้538ครั้งครับ ซึ่งผมสรุปมาตามลักษณะของการแปลตามช่วงเวลาของการแปลพระคัมภีร์แต่ละฉบับก็จะมีการบันทึกคำว่าความรักไว้แตกต่างกันไปนะครับอย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ฟังครับเราจะพบว่าในพระคัมภีร์ภาคภาษาอังกฤษนะครับได้พบการใช้คำว่าความรักในพระคัมภีร์เป็นครั้งแรกในพระธรรมปฐมกาลนะครับไม่ใช่เริ่มต้นใช้ในบทแรกๆเลยนะครับแต่เริ่มต้นใช้ในบทที่22ข้อ2นะครับ ผมจะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังครับซึ่งพระคำของพระเจ้าบันทึกไว้ว่า พระองค์ตรัสว่าจงพาบุตรของเจ้าคืออิสอัคบุตรคนเดียวของเจ้าผู้ที่เจ้ารักไปยังแคว้นโมริยาและถวายเขาที่นั่นเป็นเครื่องเผาบูชาบนภูเขาลูกหนึ่งซึ่งเราจะบอกแก่เจ้า คำว่าความรักตรงนี้นะครับเป็นความรักของพ่อที่มีต่อลูกที่พระเจ้าได้พูดถึงความรักที่อับราฮัมมีต่อลูกชายคนเดียวของเขาคืออิสอัคและใช้ให้นำลูกชายคนนี้ไปถวายบนภูเขาเป็นเครื่องบูชาผมมองว่าภาพนี้เป็นการเริ่มต้นสำแดงความรักของพระเจ้าพระองค์บอกว่าพระเจ้ารักมนุษย์ทุกคนพระเจ้ารักพระบุตรองค์เดียวของพระองค์และพระเจ้าได้ยอมส่งพระบุตรองค์เดียวของพระองค์มาตายแทนมนุษย์ทุกคนที่บนภูเขานั้นคุณผู้ฟังเห็นไหมครับความสอดคล้องและมุมมองเหล่านี้ทำให้เรามองเห็นภาพสะท้อนถึงความรักของพระเจ้าและแผนการทรงไถ่ที่พระองค์ได้ทรงมีต่อมนุษย์นั้นได้เริ่มต้นมาไม่นานนักหลังจากที่พระเจ้าได้ทรงสร้างมนุษย์สร้างโลกขึ้นมานะครับพระเจ้าก็วางแผนเพื่อที่จะช่วยกู้มนุษย์ให้พ้นจากความผิดความบาปนะครับและหลังจากนั้นเราก็จะเริ่มเห็นคำว่าความรักความรักได้มีการใช้มีการบันทึกไว้ในหลายๆตอนหลายๆครั้งตลอดทั่วทั้งพระคริสตธรรมคัมภีร์ทั้งเล่มเลยนะครับเป็นความรักที่พระเจ้าอยากจะให้เรารู้อยากจะให้เราเข้าใจว่าพระเจ้ารักเรามากขนาดไหนเราทั้งหลายจึงควรที่จะรักพระเจ้าตอบสนองต่อความรักอันบริสุทธิ์ของพระเจ้านะครับเหมือนในพระธรรมโรมบทที่5ข้อ8ได้บันทึกไว้ว่า แต่พระเจ้าทรงสำแดงความรักของพระองค์แก่เราทั้งหลายคือขณะที่เรายังเป็นคนบาปอยู่นั้นพระคริสต์ได้ทรงสิ้นพระชนเพื่อเรา ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับความรักของพระองค์ครับ และพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันวันนี้นะครับมาจากพระธรรม2เธสะโลนิกาบทที่3ข้อ1ถึงข้อ5นะครับ พระธรรม2เธสะโลนิกาบทที่3ข้อ1ถึงข้อ5มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ พี่น้องทั้งหลายในที่สุดจงอธิษฐานเผื่อเรา เพื่อว่ากิตติคุณขององค์พระผู้เป็นเจ้าจะได้แผ่ไป และมีชัยเหมือนอย่างที่ได้เป็นไปในหมู่พวกท่านแล้ว และเพื่อเราจะได้พ้นจากคนพาลชั่วร้าย เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนเชื่อ แต่ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสัตย์ซื่อจะทรงเสริมกำลังท่านทั้งหลายและทรงป้องกันท่านไว้ให้พ้นจากซึ่งชั่วร้าย เรามีความวางใจในท่านเนื่องจากองค์พระผู้เป็นเจ้าว่า ท่านกำลังประพฤติและจะประพฤติต่อไปตามที่เรากำชับท่าน ขอพระเป็นเจ้าทรงนำใจของท่านทั้งหลายให้เข้าถึงความรักของพระเจ้า และถึงความมั่นคงของพระคริสต์ คุณผู้ฟังครับในพระธรรมของพระเจ้าตอนนี้นะครับอาจารย์เปาโลได้เน้นและให้ความสนใจให้ความสำคัญไปที่ฤทธิ์อำนาจของการอธิษฐานที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมการเผยแพร่การประกาศข่าวประเสริฐนะครับซึ่งอาจารย์เปาโลถือว่าการอธิษฐานนั้นเป็นรากฐานสำคัญสำหรับการประกาศพระกิตติคุณของพระเจ้านะครับ เพราะว่าในพระธรรมกิจการบทที่17ถึงบทที่19นะครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากที่อาจารย์เปาโลออกจากเมืองเทสะโลนิกาท่านได้เดินทางไปยังเอเธนไปยังโครินธ์ไปยังเอเฟซัสและต่อไปก็ไปยังกรุงโรมทั้งนี้เพื่อที่จะนำข่าวประเสริฐเรื่องความรอดของพระเจ้าไปประกาศสู่ผู้คนต่างๆในพื้นที่เหล่านั้น ท่านตระหนักดีถึงความจำเป็นที่ท่านจะต้องได้รับการปกป้องการคุ้มครองและได้รับกำลังจากพระเจ้าดังนั้นจึงจำเป็นที่ท่านจะต้องพึ่งพาในความสัตย์ซื่อของพระเจ้าผ่านแรงอธิษฐานของพี่น้องผู้เชื่อต่างๆซึ่งตอนนี้ก็คือจากพี่น้องชาวเมืองเทสะโลนิกานะครับ และในพระธรรมของพระเจ้าตอนนี้เราก็เห็นว่าอาจารย์เปาโลนั้นท่านได้ทุ่มเทอธิษฐานเผื่อพี่น้องที่เมืองเทสะโลนิกาอย่างมากเลยนะครับ ซึ่งภาพนี้ทำให้เราเห็นความกระตือรือร้นความร้อนรนที่อาจารย์เปาโลมีต่อพระเจ้าและมีต่อพี่น้องผู้เชื่อนะครับซึ่งภาพความสัมพันธ์ที่อาจารย์เปาโลมีต่อพี่น้องผู้เชื่อที่เมืองเทสะโลนิกาและภาพที่อาจารย์เปาโลสำแดงความรักต่อพระเจ้าที่ทุ่มเทในการประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่จะต้องดำเนินไปพร้อมๆกันจะขาดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไปเสียไม่ได้นะครับจะแยกจากกันไม่ได้ดังนั้นถ้าเราทั้งหลายบอกว่าเราจะรักพระเจ้าจะประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้าเราจะต้องมีท่าทีที่ถ่อมใจที่จะให้ความรักและเอาใจใส่ต่อพี่น้องร่วมความเชื่อในครอบครัวในคริสตจักรของเราไปพร้อมๆกันไม่ใช่ละทิ้งคริสตจักรไม่ใส่ใจใยดีต่อผู้รับใช้ต่อพี่น้องร่วมความเชื่อร่วมครอบครัวในคริสตจักรที่เคยสร้างเราขึ้นมาสิ่งเหล่านี้น่าจะไม่ใช่เป็นสิ่งที่ถูกต้องสักเท่าไหร่นะครับพระเจ้าได้ประทานของประทานให้กับเราทั้งหลายเพื่อที่จะช่วยกันเสริมสร้างพระกายคือคริสตจักรของพระเจ้านั้นให้เติบโตเข้มแข็งและเราก็สามารถที่จะรับใช้พระเจ้าโดยการประกาศพระกิตติคุณของพระเจ้าได้อย่างเกิดผลอย่างเต็มที่ด้วยนะครับขอให้เราที่จะไม่เป็นแบบนั้นนะครับและผู้ที่เป็นแบบนั้นขอพระเจ้าเมตตาเขาที่จะกลับใจแล้วก็จะได้รับความเมตตาจากพระเจ้าทันเวลา ก่อนการพิพากษาของพระองค์นะครับ คุณผู้ฟังครับถึงแม้มันจะยากนะครับแต่ถ้าเราได้รับความรักของพระเจ้าได้รับความทรหดอดทนขององค์พระเยซูคริสต์เข้ามาสู่ในชีวิตของเราเราสามารถที่จะกระทำตามแบบอย่างที่อาจารย์เปาโลได้วางแบบเอาไว้นั้นได้นะครับแม้มันจะยากแต่ถ้าเรากระทำด้วยความรักเราก็จะกระทำได้อย่างที่พระเยซูคริสต์พระองค์ได้ยอมรับที่จะต้องทนทุกข์ทรมานทั้งหมดบนไม้กางเขนยอมสละพระชนชีพของพระองค์เข้าสู่การมรณาและในที่สุดพระองค์ก็มีชัยชนะเหนือความทุกข์ยากลำบากเหนือความตายทั้งหมดและชัยชนะนั้นก็มาเป็นของเราทั้งหลายทุกๆคนด้วยเช่นเดียวกันถ้าเราเชื่อและศรัทธาในพระองค์และในขณะเดียวกันนะครับถ้าเราได้รับความรักของพระเจ้าเราจะไม่มีความกลัวจะไม่มีความพ่ายแพ้หรือจะไม่หวั่นไหวต่อความเจ็บช้ำหรือความตายอีกต่อไปซึ่งนั่นเป็นพระพรและเป็นความรักแบบที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงวางแบบอย่างเอาไว้ที่อยากจะให้เราทั้งหลายเลียนแบบให้มีความรักแบบพระคริสต์เกิดขึ้นในหัวใจของเราทั้งหลายครับ คุณผู้ฟังครับทางโครงการพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวขอพรของพระเจ้าจงเป็นของทุกๆท่านที่ใคร่ครวญเรียนรู้พระวจนะธรรมของพระเจ้าร่วมกันนะครับและเราจะเติบโตไปด้วยกันนะครับเอาละครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการนี้จากลาคุณผู้ฟังไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับ ไว้กลับมาพบกันใหม่ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่าน สวัสดีครับ
จิตใจของข้าสงบ คอยเธอ ต่อพระเจ้าเพียงผู้เดียว ความหวังของข้ามาจากพระองค์ทรงเป็นทุกสิ่ง ในข้า พระองค์เป็นศิลาเป็นความรอดของข้า เป็นป้อมปราการที่เข้มแข็ง ทรงเป็นพระผู้ช่วย ข้าจะไม่หวั่นไหว เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ข้าขอพักพิงในพระองค์ จิตใจของข้าสงบ คอยเธอ ต่อพระเจ้าเพียงผู้เดียว ความหวัง ของข้า มาจากพระองค์ ทรงเป็นทุกสิ่ง ในข้า พระองค์เป็นศิลา เป็นความรอดของข้า เป็นป้อมปราการที่เข้มแข็ง ทรงเป็นพระผู้ช่วย ข้าจะไม่หวั่นไหว เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ข้าขอพักพิงในพระองค์ พระองค์เป็นศิลา เป็นความรอดของข้า เป็นป้อมปราการที่เข้มแข็ง ทรงเป็นพระผู้ช่วย ข้าจะไม่หวั่นไหว เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ข้าขอพักพิงในพระองค์ ข้าขอพักพิงใน พระองค์